วันนี้ทางเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคภาคอีสาน สมาคมผู้จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ ทางมูลนิธิผู้บริโภคนะครับได้ จัดอบรมให้กับแกนนำเพื่อที่จะไปถ่ายทอดเกี่ยวกับชุดความรู้เยาวชนรู้เท่าทันเท่าทันทางการเงินนะครับนะฮะซึ่งมีสองจังหวัดภาคอีสานที่จะไปถ่ายทอดก็คือหนึ่งจังหวัด เลยนะครับที่จะไปทำกับสี่โรงเรียน แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยทีมเครือข่ายพวกจังหวัดยโสธรนะครับนะฮะซึ่งการให้ความรู้เกี่ยวกับเยาวชนนี้ครับ ครั้งที่ผ่านมานี่ ในภาคอีสานนี่ก็มีการนำชุดหลักสูตร เกี่ยวกับเรื่องของผู้บริโภคไปศึกผู้บริโภคศึกษานะฮะไป ถ่ายทอดให้กับโรงเรียนในระดับมัธยมต้นนะฮะอันนี้ก็เป็น งานที่สืบเนื่องจากจากเรื่องของผู้บริโภคศึกษานะครับแต่เป็นชุดความรู้ที่เกี่ยวกับการรู้เท่าทันทางการเงินของกลุ่มเยาวชนนะครับนะฮะก็คิดว่าในเชิงนโยบายนี่เราก็จะ บรรจุหลักสูตรผู้บริโภคศึกษาหลักสูตรเรื่องเยาวชนรู้เท่าทันทางการเงินนี่เข้าไปอยู่ใน หลักสูตรของกระทรวงศึกษานะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นงานทางนโยบายที่ต้องขับเคลื่อนต่อไปนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ในชุดความรู้ของอ่าด้านสิทธิของผู้บริโภค ห้า ข้อค่ะ และการวางแผนทางการเงินและภัยทางการเงินรวมทั้งการบริหารจัดการหนี้สินค่ะ
หลังจากนี้ก็จะไปทำ ในพื้นที่จังหวัดเลยนะคะ ก็จะไปทำที่โรงเรียนโรงเรียนเชียงคานนะคะ แล้วก็โรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบที่อำเภอเชียงคาน แล้วก็จะไปทำที่อำเภอปากชมสองโรงเรียนก็คือโรงเรียนปากชมวิทย์ แล้วก็เชียงกลมวิทยาค่ะ
เยาวชนรู้เท่าทันการเงินนะคะ ซึ่งเราจะจัดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะจัดทั้งหมด สาม อำเภอนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี มีโรงเรียนห้วยไผ่อยู่อำเภอโขงเจียมนะคะ อำเภอ แล้วก็โรงเรียนที่สอง โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคาร อยู่อำเภอโขงเจียม โรงเรียนที่สามนี้อยู่ที่ อำเภอสิรินธรนะคะ คือโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ โรงเรียนที่สี่ก็คือโรงเรียนศรีเมืองใหม่ อยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ
วันนี้มาดีใจมากเลยนะคะที่ได้เป็นหนึ่งในส่วนร่วมที่มาอบรมกระบวนการเนาะพี่ที่เราจะไปทำในน้องๆเยาวชนเราในชุมชนเนาะพี่เตือนแล้วก็ในสถานศึกษาเนาะเพื่อจะให้ชุดข้อมูลความรู้เนาะเกี่ยวกับ น้องๆที่จะได้รู้เรื่องสิทธิ์ของตัวเองเนาะคือว่าสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับมันมีอะไรบ้าง แล้วก็จะนำกระบวนการที่เราได้ได้ได้มาทำสองวันนี้เนาะเพื่อจะไปส่งต่อก็ขอขอบคุณทางผู้จัดแล้วก็ทางทีมวิทยากรด้วยเนาะที่นำข้อมูลดีๆแล้วก็องค์ความรู้ดีๆมาให้เราเพื่อจะไปส่งต่อ